คืนแห่งจันทร์สีเลือด มนุษย์ทั้งหลายคนสัตว์กำลังนอนหลับอย่างสุขสบาย พลังร้ายก็จะเข้ามา พรากเอาชีวิตและวิญญาณ แยกเอาความรักความศรัทธาออกจากความสุขสบายในการประมาทของการใช้ชีวิต
ลูกเอ๋ยที่แม่สั่งให้เจ้าหยุดทุกอย่าง ให้เป็นผู้ที่นิ่ง เป็นผู้ที่สงบ และหลบจากผู้คนทั้งหลาย อันเนื่องมาจากมีปัญหาอยู่สองประการที่มารวมกัน นั่นคือ ตระบัดสัตย์กับอัตตา เมื่อสองอย่างนี้รวมกันเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด ย่อมก่อให้เกิดการตกต่ำในชีวิต และไม่มีโอกาสฟื้นกลับคืนมามีสติได้เลย อัตตาคือการมีตัวตนของเรา ความคิดของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของตนเอง ตระบัดสัตย์คือความไม่เที่ยงตรงต่อหน้าและลับหลัง ลูกเอ๋ย โลกทั้งใบนี้มีคนจำนวนมากมาย แต่มีคนหลุดพ้นได้โดยแท้เพียงแค่5 คนเท่านั้น คือ ผู้เสียสละเป็นบุคคลที่หนึ่ง ผู้ละอัตตาเป็นบุคคลที่สอง ผู้ซื่อตรงในคำมั่นสัญญาและซื่อสัตย์เป็นบุคคลที่สาม ผู้รักษาสถานะคือบุคคลที่สี่ ผู้ยินยอมสลายดับลงคือบุคคลที่ห้า ทุกอย่างเราจะบันทึกด้วยสายตาของเราไว้หมดทุกเสี้ยววินาที ไม่จำเป็นต้องพูด ไม่จำเป็นต้องเล่า ไม่จำเป็นต้องบอก ทุกการกระทำทุกเหตุการณ์ ทุกๆลมหายใจ เราจดบันทึกไว้ด้วยสายตาของศรีมหาตารา